For You Park บางนา คอมมิวนิตี้มอลล์แห่งใหม่บนถนนเทพรัตน์หรือบางนา-ตราดกม. 1.5 ศูนย์รวมความสุขของคนทุกเพศทุกวัยในทำเลศักยภาพกำลังซื้อสูง ใกล้แนวรถไฟฟ้า โครงการที่พักอาศัยสำนักงาน ศูนย์ประชุมไบเทค และโรงเรียนนานาชาติ ทั้งยังอยู่บนเส้นทางสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และพัทยา ตอบโจทย์ทุกมุมมองของการใช้ชีวิต เอื้อต่อผู้ประกอบกิจการ เบิกบานใจลูกค้า ผู้มารับบริการ จัดไปเน้นๆกับร้านค้าแบรนด์ดัง Health Me Please ร้านอาหารของคนรักสุขภาพ คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสูง ดีต่อร่างกายหลากหลายเมนู มาเสิร์ฟความอร่อยในบรรยากาศเป็นมิตร BLK ชานมไข่มุกแนวใหม่ใส่ใจสุขภาพ ด้วยไข่มุกแป้งน้อยทำเอง ชงสดใหม่แก้วต่อแก้ว รสชาติเข้มข้นแบบปราศจากครีมเทียม เลือกระดับความหวานได้ตามต้องการ ชาบูสแควร์ ร้านชาบูระดับพรีเมียม คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสูงสุดมาให้ทานอย่างไร้ข้อจำกัด ภายใต้คอนเซปต์ ที่สุดของประสบการณ์ชาบู อร่อยครบจบฟิน เต็มอิ่มไม่มีเบื่อ Masterpiece Hair Color เพิ่มสีสันให้ชีวิตในร้านทำผมบรรยากาศดี พร้อมทีมช่างมากประสบการณ์ เชี่ยวชาญทั้งยืด ดัดทำสี บริการด้วยหัวใจ ให้ลูกค้าเป็นคนพิเศษอย่างแท้จริง Crystal Wellness Spa เปิดประสบการณ์ความผ่อนคลายด้วยสปาหลากหลายโปรแกรม ทั้งนวดแผนไทย อโรมา สครับผิว หรือนวดสลายออฟฟิศซินโดรม โดยทีมงานมืออาชีพ แฮวอนคลินิก คลินิกเสริมความงามโดยคุณหมอที่สั่งสมประสบการณ์ยาวนานกว่า 10 ปี จึงมั่นใจได้ว่าทุกเคส จะสวยแบบปลอดภัย ประทับใจลูกค้าคนสำคัญ WDC ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายวัสดุตกแต่งพื้นและผนังเกรดพรีเมียมมีเอกลักษณ์ เปลี่ยนทุกมุมมองให้โดดเด่นสะดุดตา เรียนเชิญมาเลือกสรรและพิสูจน์มิติแห่งการตกแต่งได้ที่โชว์รูม Gracious Nails and Spa พาลูกค้าสวยได้ตั้งแต่หัวจรดเท้า ทั้งบริการต่อขนตา สปา และตกแต่งมือเท้า รวมถึงบริการแว็กซ์ มั่นใจในทุกขั้นตอนที่สะอาด ทันสมัย โดยทีมผู้เชี่ยวชาญ จิปาถะบายเรืองวา ผลิตภัณฑ์พลาสติกเครื่องใช้ในครัวเรือน ด้วยประสบการณ์กว่า 50 ปี พร้อมออกแบบและผลิตตามต้องการ เรืองวามุ่งมั่น สร้างสรรค์พัฒนา ผลิตสินค้าได้มาตรฐาน ส่งงานตรงเวลา สุกี้ตี๋น้อย ร้านสุกี้บุฟเฟ่ราคาสบาย แต่ได้รสชาติสุดปัง เปิดบริการถึงตี 5ตอบโจทย์สายนอนดึกและคนกลางคืน 199 บาท มีวัตถุดิบให้เลือกถึง 48 ชนิด คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว Wake Up Coffee ร้านกาแฟและ Co-working Space ชื่อดังจากเชียงใหม่บุกบางนา ต้อนรับลูกค้า 24 ชั่วโมงด้วยเบเกอรี่ ของหวานและกาแฟเข้มข้นสมชื่อ กลมกล่อมตื่นตัว ชัวร์เรื่องคุณภาพ คาเฟ่อเมซอน แบรนด์กาแฟระดับชาติในบรรยากาศผ่อนคลาย ราวกับนั่งอยู่กลางป่าในบราซิล ความละมุนของรสกาแฟ ผสานกับความร่มรื่นของธรรมชาติอย่างลงตัว
For You Park นะครับก็เป็น คอมมิวนิตี้มอลล์ นะครับอยู่ที่ถนนบางนา-ตราดกม. 1.5 ฝั่งขาออก จริงๆ โครงการนี้เราออกแบบให้เป็นลักษณะเหมือนเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าตัวตึกหรือร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยมีการดีไซน์ที่แตกต่างกันแล้วก็ไม่อยากให้เกิดความซ้ำซากนะฮะอยากให้ดูมีความแปลกใหม่เข้ามาแล้วถ่ายรูปสวยทานอาหารที่มีคุณภาพใช้บริการที่เราเลือกมาแล้วนะครับมี co-working space มีร้านกาแฟต่างๆนะครับให้เข้ามาเนี่ยแล้วก็มาเลือกใช้บริการกันที่จอดรถเนี่ยก็รองรับรถได้ 80 คันนะครับก็มีรปภ.ดูแล 24 ชั่วโมงเราเนี่ยอยู่ในทำเลที่ดีมากนะฮะเราอยู่ใกล้ไบเทคใกล้โรงเรียนนานาชาติแค่ 800 เมตรมีหมู่บ้านเยอะต้องถือว่ามีกำลังการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมากพอสมควรตอนนี้เนี่ยร้านค้าที่อยู่ในโครงการเนี่ยนะครับเราปล่อยพื้นที่เช่าไปประมาณ 80% แล้วแต่ก็ยังมีพื้นที่อยู่อีกนิดหน่อยผู้ประกอบการท่านใดหรือว่าร้านอาหารที่ต้องการจะเข้ามาเปิดสาขาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะมาคุยกันได้นะครับถ้าสนใจก็คือติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยครับผม
For You Park บางนา เพิ่มสีสัน ความมีชีวิตชีวาบนพื้นที่ฝั่งตะวันออกของเมืองหลวง พร้อมต้อนรับทุกท่านเข้ามาสัมผัสบรรยากาศจริงแล้ววันนี้ แพ็กเกจเอาใจ SME ฝ่าวิกฤตโควิด แบรนด์สินค้าที่ถูกใจวิดีโอแบบนี้ พักข่าวเล่าเรื่องเรามีทีม production มืออาชีพดูแลครบวงจร ถ่ายทำตัดต่อคอมพิวเตอร์กราฟิก ลงโฆษณาบนเพจ Boost Post ตามต้องการ พร้อมสิทธิ์ในตัววิดีโอเป็นของลูกค้านำไปใช้งานได้อย่างเต็มที่ 100% เต็ม สอบถามข้อมูลทาง Inbox พักข่าวเล่าเรื่อง